โดนใจกับการใช้เพียวเลย ต้นเขียวใบตั้งใบหนาแมลงไม่ต้องห่วงรับรองเลย ใช้มาหลายอย่างหลายอันแต่ว่าไม่โดนใจ สุขภาพได้หนึ่งแล้วตัวหนอนก็จะหดไปจะย่นระยะเกี่ยวเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ยปลายออกเสมอออกพร้อมสุกเกี่ยวพร้อมบอกกันตรงๆเลยว่าปีนี้โดนใจกับการใช้เพียวเลย
ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ โปรโมชั่นช่วงแนะนำสินค้า ซื้อซุปเปอร์เพียว 2 ขวด ราคาปกติ 2,380 บาท พิเศษสุดๆ ลดเหลือเพียง 999 บาท ท้าให้ลองรับรองจะติดใจ สนใจโทร 02 104 9999 หรือ 087 754 9999 ไลน์ @เกษตรเพียว